สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เราก็ยังกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในรายวิชาของสุขศึกษาและพลศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราจะมาทำการเรียนในรายวิชาของพลศึกษานั่นเองนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วเราได้ทำการเรียนเกี่ยวกับ ต้นกำเนิดดีกว่าเขาเรียกว่าต้นกำเนิดของกีฬาฟุตซอลนะคะเกี่ยวกับประวัติของกีฬาฟุตซอลมาแล้วว่ามีต้นกำเนิดจากประเทศอะไรนะคะเริ่ม เริ่มเริ่มเล่นในปีพศใดนะคะและใครเป็นคนนำเข้ามาในประเทศไทยนะคะ ส่วนวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกฎกติกาฟุตซอลกันบ้างนะคะว่ากฎกติกาฟุตซอลนั้นมีทั้งหมด กี่ข้อนะคะจากสัปดาห์ที่แล้วเหมือนเคยนะคะครูออมได้บอกว่ากฎกติกาฟุตซอลนะคะมีทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะถึงสิบแปดข้อกันแต่วันนี้นะคะเราจะไม่ทำการเรียนหมดทั้งสิบแปดข้อเราจะมาเรียนรู้ในกฎกติกาเบื้องต้นเท่านั้นนะคะแต่ในกฎกติกาเบื้องต้นที่เราจะเรียนกันนั้นนะคะจะครอบคลุมทั้งหมดสิบแปดข้อเอาไว้นะคะ แต่เราจะไม่เรียนเจาะลึกนะคะเนื่องด้วยเรายังคงเรียนอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะครูออมจะเอาเนื้อหาความรู้เอามาง่ายๆให้นักเรียนเข้าใจนะคะสามารถไปปฏิบัติได้นะคะสามารถนำไปเรียนหรือว่าสามารถนำไปบอกต่อนะคะกับคนที่เขายังไม่มีความรู้ในเรื่องของกฎกติกาฟุตซอลกันนะคะ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเข้าสู่บทเรียนเกี่ยวกับกฎกติกาฟุตซอลกันเลย เรื่องแรกนะคะที่เราจะพูดถึงนะคะก็ต้องพูดถึงเกี่ยวกับของสนามแข่งขันฟุตซอลนะคะจากรูปที่ออมครูออมขึ้นไว้ให้นะคะเห็นไหมสนามฟุตซอล ตัวสนามนะคะจะเป็น พื้นที่สีน้ำเงินนะคะไม่ใช่พื้นที่สีแดงนะคะพื้นที่สีแดงคือบริเวณด้านข้างของสนามนั่นเอง นะคะบริเวณพื้นที่สีน้ำเงินเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขนาดของสนามฟุตซอลทั่วไปนะคะที่เขาใช้แข่งขันทั่วไปนะคะในประเทศนะคะมีขนาดเท่าไหร่นะคะ อย่างแรกเลยนะคะเขาบอกว่าสนามฟุตซอลเนี่ยจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเห็นไหมจากรูปนะคะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อมานะคะ ความกว้างนะคะของสนามแข่งขันฟุตซอลนั้นนะคะมีความกว้างเขาเรียกว่าความกว้างสูงสุดนะคะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตรนะคะและความกว้างต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้า เมตรนะคะ เราว่าด้วยความกว้างแล้วนะคะเรามาดูความยาวกันบ้างนะคะ ความยาวสูงสุดนะคะอยู่ถึง สี่สิบสอง เมตรเลยนะคะและต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตร เขาเรียกว่าความยาวสูงสุดนะคะของสนามฟุตซอลเนี่ยถ้าเปรียบเทียบก็คือเท่ากับความกว้างของสนามฟุตบอลเลยทีเดียวเชียวนะคะ ต่อมาเรามาดูกันว่าสนามแข่งขันฟุตซอลระดับชาติกันบ้างนะคะ สนามฟุตซอลระดับชาติเนี่ยจะใช้ในการแข่งขัน ระหว่างชาตินะคะของอย่างเช่นเป็นการแข่งขันระหว่างชาติของพวกโอลิมปิกนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีขนาดสนามเท่าไหร่นะคะ อย่างแรกเลยสนามแข่งขันฟุตซอลจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ต่อมานะคะความกว้างสูงสุดนะคะจะมีความต่างจากสนามแข่งขันฟุตซอลทั่วไปนะคะความกว้างของระดับชาตินั้นอยู่ที่ ยี่สิบสอง เมตรนะคะและต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปด เมตร เรามาดูความยาวกันบ้างนะคะความยาวสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสอง เมตรนะคะยังคงเหมือนเดิมแต่นะคะความยาวต่ำสุดจะอยู่เพียง สามสิบแปด เมตรนะคะ เมื่อเรารู้ถึงขนาดสนามกันเสร็จแล้วนะคะเรามาดูลูกฟุตซอลกันบ้างนะคะลูกฟุตซอล ลูกฟุตซอลนะคะต้องเป็นทรงกลมนะคะหรือลูกบอลเนี่ยต้องเป็นทรงกลม ทำด้วยหนังหรือวัสดุอื่นๆที่เหมาะสมนะคะเส้นรอบวงจะต้องไม่น้อยกว่า หกสิบสอง เซนติเมตรและต้องไม่เกินกว่า หกสิบสี่ เซนติเมตร ดังนั้นนะคะลูกฟุตซอลของเราเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าลูกฟุตบอลนะคะแต่หน้าตาลักษณะจะคล้ายๆกันเลยนะคะ สิ่งสำคัญนะคะน้ำหนักของลูกฟุตซอลนั้นจะต้องไม่น้อยกว่า สี่ร้อย กรัมนะคะและต้องไม่มากกว่า สี่ร้อยสี่สิบ กรัมนั่นเอง เรามาดูในส่วนของผู้เล่นกันบ้างนะคะผู้เล่นฟุตซอลนะคะจากภาพเลยครูออมให้นักเรียนทุกคนนะคะสังเกตไปที่รูปภาพนะคะจะมีผู้เล่นนะคะที่ใส่เสื้อใส่ชุดเนี่ยแตกต่างจากเพื่อนอยู่สองคนนะคะนักเรียนลองทายกันดูสิว่าสองคนนี้เนี่ยค่ะเขารับตำแหน่งนะคะรับบทบาทหน้าที่ในการเล่นเนี่ย รับตำแหน่งอะไรนะคะเดี๋ยวนักเรียนลองทายกันดูซิรับตำแหน่งอะไรเอ่ย อ่าถูกต้องเลยค่ะสองคนนี้นะคะจะรับตำแหน่งนะคะรับหน้าที่บทบาทของเขาคือเป็นผู้รักษาประตูนั่นเองนะคะใครที่ตอบถูกนะคะเก่งมากๆเลยครูออมขอปรบมือให้นะคะ ในส่วนของผู้เล่นนะคะสังเกตจากรูปภาพนะคะแล้วก็ดูจากครูออมเอ่ยฟังจากครูออมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เขาบอกว่าผู้เล่นนะคะในแต่ละทีมเนี่ยผู้เล่นในแต่ละทีมจะต้องอยู่ในสนามเนี่ยไม่เกินห้าคนนะคะหรือที่เราเรียกว่าตัวจริงนั่นเองนะคะ ย้ำนะคะในแต่ละทีมนะคะอยู่ในสนามเนี่ย ไม่เกินห้าคนนะคะหนึ่งในห้าคนนั้นจะต้องเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยดูจากรูปภาพนะคะเอาง่ายๆก่อนเอาจากเป็นภาพที่ชัดเจนที่สุดนะคะเอาเป็นรูปที่ใส่เสื้อสีออกไข่ๆนะคะครีมๆนะคะนักเรียนลองนับดูซิว่าในสนามเนี่ยเขามีทั้งหมดกี่คนนะคะลองนับดูซิคะหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้านะคะ เห็นไหม ห้าคนนั้นรวมไปถึงผู้รักษาประตูด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ กติกาเนี่ยเขาอนุญาตให้มีผู้เล่นสำรองนะคะไม่เกินเจ็ดคนนะคะไม่เกินเจ็ดคน อันนี้คือโปรแกรมการแข่งขันของทั่วไปนะคะปกติของเราเนี่ยจะไม่เกินเจ็ดคนนะคะแต่เราสามารถส่งใบรายชื่อเนี่ยในการแข่งขันได้สูงสุดถึง สิบห้าคนเลยนะคะแต่ว่าถ้าระดับระดับชาติขึ้นมาเนี่ยเออเขาเรียกว่าระดับชาติเนี่ยเราสามารถส่งได้ไม่เกินสิบห้าคนนะคะแต่ในสนามที่นั่งแข่งขันกันนั้นนะคะจะอนุญาตให้ผู้เล่นสำรองนั่ง บริเวณที่นั่งสำรองเนี่ยไม่เกินเจ็ดคนนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะที่แตกต่างจากกีฬาฟุตบอลนะคะก็คือเขาเนี่ยอนุญาตให้เปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ไม่จำกัดจำนวนนะคะสามารถเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลาการแข่งขันเลยนะคะอยากเปลี่ยนตัวไหนเข้าอยากเปลี่ยนตัวไหนออกนะคะสามารถเปลี่ยนได้ทันทีนะคะแต่จะต้องให้ผู้เล่นที่อยู่ในสนามหรือตัวจริงเนี่ยออกจากนอกเขาเรียกว่าออกนอกสนามก่อนผู้เล่นสำรองจึงจะเข้าไปเปลี่ยนได้นะคะ ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะคะบอกว่าหากมีผู้เล่นในทีมนะคะน้อยกว่าสามคนนะคะสามคนนั้นจะต้องรวมประตูไปด้วยนะคะ จะถูกยกเลิกการแข่งขันทันทีนะคะหรือที่เรียกว่ายุติการแข่งขัน นะคะโดยเราจะนับเขาเรียกว่าโดยเราจะให้ผู้ชนะนะคะก็คือทีมที่มีคะแนนสูงสุดเป็นฝ่ายชนะทันทีนะคะเพราะว่าหากเหลืออยู่สามคนที่รวมประตูนั้นจะไม่สามารถทำการแข่งขันต่อไปได้นะคะจะต้องยุติการแข่งขันและดูผลสกอร์ผลคะแนนกันนั่นเอง ต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ของผู้เล่นกันบ้างนะ เรามาดูเลยนี่คือนักกีฬาฟุตซอลทีมชาติไทยหมายเลขสองนะคะที่กำลังฮอตเลยอยู่ในตอนนี้นะคะเรามาดูกันว่าอุปกรณ์ของผู้เล่นนั้นมีอะไรกันบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะที่เราเห็นทั่วไปเลยคือเสื้อยืดนะคะหรือเสื้อเชิ้ตของเรานั่นเองนะคะจะต้องเป็นแขนสั้นนะคะ นักกีฬาสามารถใส่เป็น body fit นะคะหรือที่เราเคยเห็นว่านักกีฬาบางคนอาจจะใส่เสื้อแขนยาวข้างในสามารถใส่ได้นะคะแต่จะต้องเป็นสีเดียวกับเสื้อหรือว่าสีเดียวกับชุดนะคะห้ามเป็นสีที่ตัดกันหรือว่าสีที่นอกเหนือจากนั้นเด็ดขาดนะคะ รวมไปถึง กางเกงขาสั้นด้วยนะคะกางเกงขาสั้นที่นักกีฬาใส่กันนั้นบางคนอาจจะใส่เป็นกางเกงสเตย์เป็นกางเกง body fit ข้างในนะคะขายาวออกมาสามารถใส่ได้นะคะแต่จะต้องเป็นสีเดียวกับกางเกงนะคะกับสีชุดเท่านั้นนะคะไม่อนุญาตให้เป็นสีนอกเหนือไปจากนะเอ่อนอกเหนือไปจากนี้นะคะ ต่อมาเราต้องมาพูดกันถึงถุงเท้าจะต้องเป็นถุงเท้า ข้อยาวนะคะถุงเท้าข้อยาวนะคะเพื่ออะไรถุงเท้าข้อยาวเพื่ออะไรเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมใส่ถุงเท้าข้อยาวกันบ้าง ต่อมานะคะอุปกรณ์สำคัญอีกข้อหนึ่งเลยก็คือ รองเท้าผ้าใบนั่นเองนะคะรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้ากีฬานั่นเองนะคะที่สำคัญนะคะรองเท้าในการเล่นฟุตซอลนั้นจะต้องเป็นพื้นยางพื้นยางเหนียวๆนะคะที่เขาไว้ใช้ อ่าถ้าเรานึกง่ายๆพื้นยางเป็นลักษณะยังไงนะคะรองเท้าผ้าใบของผู้ชายนะของนักเรียนเนี่ยเห็นไหมที่มันจะเป็นพื้นที่อ่าพื้นสีเขียวๆนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าพื้นยางของเรานั่นเอง อ่าเรามาดูกันว่าทำไมเราถึงต้องใช้ถุงเท้าข้อยาวนะคะถุงเท้าข้อยาวมีไว้เพื่อใส่สนับแข้งนั่นเองนะคะใส่ตัวของสนับแข้งนี่ไงหน้าตาเป็นแบบนี้สนับแข้งนะคะใส่เพื่อไว้ป้องกันอันตรายนะคะจากการเข้าเล่นลูกนะคะจากการสกัดกั้นหรือว่าการทำประตูนั่นเองนะคะ จากเขาเรียกว่าจาก เกี่ยวกับอุปกรณ์ของผู้เล่นนะคะต่อมาเราก็มาดูในเรื่องของระยะเวลาในการแข่งขันกันบ้างนะคะ ระยะเวลาในการแข่งขันนะคะจะแบ่งออกเป็นสองครึ่งนะคะ ครึ่งละยี่สิบนาทีเห็นไหมมีความต่างจากฟุตบอลนะคะ มีการพักระหว่างครึ่งนะคะให้พักระหว่างครึ่งเนี่ยอยู่ที่สิบห้านาทีนะคะ และในแต่ละทีมในแต่ละครึ่งเนี่ย ในแต่ละทีมนั้นสามารถขอเวลานอกได้ หนึ่งครั้งนะคะในแต่ละทีมเนี่ย สามารถขอเวลานอกได้หนึ่งครั้งในแต่ในแต่ละครึ่งนะคะในแต่ละครึ่งการแข่งขันในครึ่งเวลาการแข่งขันเนี่ย และในการขอเวลานั้นนะคะจะขอได้เพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเอง ในแต่ละครึ่งเวลานะคะเวลาจะนับถอยหลังนะคะจะไม่ได้เดินหน้าศูนย์ถึงยี่สิบนะคะจะเป็นยี่สิบถึงศูนย์นะคะ และจะหยุดทุกครั้งที่บอลนะคะออกนอกสนามหรือมีการกระทำฟาวล์นะคะ มานะคะเรามาดูกฎสี่วินี่คือหัวใจหลักของกีฬาฟุตซอลนะคะกฎสี่วิจะเป็นข้อแตกต่างระหว่างฟุตซอลและฟุตบอลฟุตบอลจะไม่มีกฎสี่วินักกีฬาสามารถจับลูกถือลูกกี่วินาทีก็ได้แต่ฟุตซอลนั้นไม่ได้นะคะเพราะว่าขนาดสนามเนี่ยเป็นขนาดเล็กและเป็นกีฬาที่ไวดังนั้นจะต้องมีกฎกติกาขึ้นมาตรงนี้คือกฎสี่วินะคะกฎสี่วิเขากล่าวไว้ว่าผู้เล่นนะคะจะต้องเล่นลูกฟุตบอลภายในสี่วินาทีนะคะและผู้รักษาประตูห้ามถือลูกฟุตซอลเนี่ยหรือครอบครองลูกฟุตซอลเนี่ยอยู่นานเกินกว่าสี่วินาทีนั่นเองนะคะ กฎกติกาได้กล่าวไว้นะคะจะเริ่มนับสี่วิได้อย่างไรล่ะใช่ไหมนักเรียนอาจจะถามว่าแล้ว แล้วกรรมการเนี่ยจะนับสี่วิของผมเนี่ยของหนูเนี่ยได้ตอนไหนนะคะ เขาจะเริ่มนับกดอ่าเริ่มนับสี่วินาทีต่อเมื่อลูกฟุตซอลนะคะหยุดอยู่นิ่งพร้อมที่จะเล่นเข้าพร้อมที่จะเข้าสู่การเล่นนะคะหรือว่าผู้รักษาประตูนั้นครอบครองบอลโดยสมบูรณ์นะคะก็คือบอลอยู่ในมือของผู้รักษาประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกรรมการก็จะนับ สี่ วินาทีหากใครอ่ะหากผู้เล่นนะคะยังไม่สามารถส่งบอลไปให้ทีมตัวเองได้นะคะกรรมการก็จะเป่านกหวีดเพื่อเปลี่ยนการครอบครองบอลนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูการฟาวล์กันบ้างนะคะการฟาวล์นะคะของกีฬาฟุตซอลนะคะจะมีลักษณะการฟาวล์คล้ายๆกับกีฬาแชร์บอลนะคะกีฬาแฮนด์บอลและก็กีฬาบาสเกตบอลนั่นเอง การทำฟาวล์ในฟุตซอลนะคะจะมีเขาเรียกว่าจะเป็นการฟาวล์รวมนะคะจะมีการนับฟาวล์ถึงห้าครั้งนะคะ เขาบอกว่านะคะการฟาวล์รวมของฟุตซอลนะคะ ทีมใดที่มีการกระทำฟาวล์ โดยตรงนะคะการกระทำฟาวล์โดยตรงคืออะไรบ้างล่ะก็คือการฉุดนะคะการดึงการผลักการดันการเตะการขัดขานะคะเตะขัดขาเนี่ยหรือว่าเตะไปที่บริเวณขาเตะไปที่บริเวณส่วนไหนของเนื้อตัวเนี่ยโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็ดีหรือตั้งใจก็ดีนะคะรวมไปถึงการเล่นลูกด้วยมือนะคะการเล่นลูกด้วยมือจะไม่รวมเกี่ยวอาจจะไม่รวมของผู้รักษาประตูนะคะแต่จะนับของผู้รักษาประตูเมื่อผู้รักษาประตูออกมานอกเขตของผู้เล่นนะคะ เขาบอกว่าหากมีการกระทำฟาวล์โดยตรงนะคะครบห้าครั้งนะคะครบห้าครั้งเนี่ยการฟาวล์ครั้งต่อไปจะเป็นการเสียลูกโทษสองครั้งโดยทันทีนะคะ จะมีการเสียลูกโทษสองครั้งโดยทันทีดูจากรูปเห็นไหมรูปด้านล่างขวามือเห็นไหมเขามีกอดรัดฟัดเหวี่ยงนะคะเป็นการฟาวล์โดยตรงนะคะกอดรัดฟัดเหวี่ยงเป็นการดึงนะคะการผลักการดันนั่นเองนะคะจะมีจะนับฟาวล์เป็นฟาวล์รวมทันทีนะคะ วันนี้นะคะเราก็ทำการเรียนเกี่ยวกับกฎกติกาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไงไวไหมคะเข้าใจกันไหมเอ่ยนะคะวันนี้นะคะเราทำการเรียนอยู่แค่ไม่กี่ กฎเองแต่ว่าสามารถควบคุมไปถึงสิบแปดหัวข้อหลักๆได้เลยนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะครูออมก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะในสัปดาห์หน้า นะคะในสัปดาห์หน้า ในสัปดาห์หน้าเรายังไม่รู้ว่าโรงเรียนเราจะเปิดเป็นการสอนออนไลน์หรือว่าเป็นแบบออนไซต์นะคะดังนั้นคุณครูจึงยังไม่สามารถที่จะ บอกนักเรียนได้ว่า ในสัปดาห์หน้านะคะจะให้ใส่ชุดพละมาเลยหรือเปล่านะคะเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้มาเรียนแบบออนไซต์มาพบเจอกันจริงๆหรือเปล่านะคะ แต่ที่สำคัญนะคะที่สำคัญเลยนะคะในสัปดาห์นี้นักเรียนทุกคนนะคะอย่าลืมทำใบงานมาส่งคุณครูกันนะคะในตัวของใบงานคุณครูจะส่งไว้ใน ท้ายคลิปนี้ฮะส่งไว้ในอัลบั้มไลน์ของพวกเรานะคะให้พวกเราเนี่ยทำส่งครูมาเหมือนเดิม นะคะ ถ้าหากไม่มีอะไร ผิดพลาดนะคะเราก็คงอาจจะได้มาเรียนกันแบบออนไซต์นะคะมาเรียนแบบพบปะกันเราก็จะทำการเรียนด้านล่างทีนี้เราจะเริ่มเริ่มสู่กระบวนการของการสร้างความคุ้นเคยเกี่ยวกับลูกฟุตซอลกันแล้วนะคะแต่ถ้ายังเป็นรูปแบบของออนไลน์นะคะ ก็ในสัปดาห์หน้านะคะครูออมก็ เขาเรียกว่าสามารถที่จะให้นักเรียนนะคะ ใส่ชุดพละนะคะเรียนกับครูออมได้เลยนะคะเพราะว่าในสัปดาห์หน้าหากยังเป็นระบบออนไลน์ครูออมจะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้มีการอัดคลิปตามที่ครูออมได้ ทำคลิปสอนไปนะคะจะเป็นการสร้างความคุ้นเคยกับลูกฟุตซอลนะคะ โดยที่เราจะบางคนอ่ะเขาเรียกว่าบางคนถ้ามีลูกฟุตซอลนะคะก็จะดีเราจะสร้างความคุ้นเคยกับลูกฟุตซอลได้ง่ายนะคะหรือเป็นลูกฟุตบอลก็ได้นะคะส่วนบ้านใครนะคะที่ไม่มีลูกฟุตซอลหรือฟุตบอลนั้นเราคงต้องเสกลูกฟุตลูกฟุตซอลทิพย์กันขึ้นมาแล้วแหละค่ะ ให้เราได้ทำการเรียนนะคะลูกฟุตซอลทิพย์ ในสัปดาห์หน้านะคะหากยังเป็นออนไลน์คงต้องมีการเสกลูกฟุตซอลทิพย์ไปเมืองทิพย์กันบ้างแล้วแหละ นะคะ ในสัปดาห์นี้อ่ะครูออมฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะจะได้นักเรียนทุกคนจะได้ไปพักนะคะจะได้อ่าพักกินข้าวพักรับประทานอาหารนะคะหรือว่าพักเล่นเกมนะคะเพื่อที่จะให้สมองเนี่ยว่างจะได้เรียนคาบต่อไปกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูออมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ